ขอแนะนำร้านเติมเกม CookieLand Shop มีบริการรับเติมเกม One Punch Man และเกมอื่นๆอีกมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีครับคนดู ก็มาอยู่กับพี่เสกฮิปโปเซิร์ฟเวอร์ 682 สายฟรีวันที่ 5 เหมือนเดิมครับ ก็คือวันนี้เราจะได้อันนี้ 10 ใบนะคนดู คือวันนี้ผม จะมีเรื่องบอกเว้ย คือเมื่อวานใช่ไหม ผมสุ่ม ตู้สีม่วงไป2ใบ คือ ผมเปิดให้ทุกคนดูเลยแล้วกัน ผมล็อกราชาทะเลลึกไว้ หินปลุกตื่นราชาใต้ดิน ก็คือเกมมันจะแกล้งพี่เสกไปถึงไหนครับ ก็ถือ แต่ว่าถือว่าเป็นไอดีที่ดวงดีนะ ตั้งแต่พี่เล่นสายฟรีมาไอดีนี้เนี่ย แต่ว่ามันมา ทะเลลึกไม่มาใต้ดินนะดิ เนี่ย แต่ถามว่าถ้าปั้นสุดอะ เซิร์ฟใหม่ๆปั้นสุดมันเล่นได้นะ ใต้ดินอะ คือเม็ด gem มันเยอะมากๆครับ combo กับ โกเคสึ combo กับโกเคสึร่างนี้ก็เก่ง ถ้าร่าง2ยิ่งเก่ง แต่เรามีหินไม่พอนะ เราต้องทำฮีโร่1แล้วก็ปีศาจ1นะครับ ในการทำ SSR บวกนะ แต่ถ้าพูดถึงอะ โดนกาโร่ตัวเดียวก็รู้เรื่องครับ หลับไปตาม step เนี่ยไม่รอดนะครับเนี่ย2คนเนี่ย คุณกัน โอ้โห คุณกันตึงนะที่3เลยนะ ก็อันนี้ผมไปลงเคลียร์ทุกอย่างแล้วทุกคนอย่าลืมไปทำกันนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ หมดวันนี้นะ อย่าลืมไปทำนะ ดันพลัง 70,000 นะคนดู ห้ามพลาดนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตรับมาก่อน ขอเป็นโจมตีให้ดวงเนตรนะ ฮึบ โอเค ขอโจมตี โอเค เฮ้ย ถ้าเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะ ได้ใช้ครับ ได้ใช้ โอเค แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ให้ นี่ให้คนนี้แล้วก็ เอาอันนี้มาให้คนนี้แล้วกัน ขออนุญาตอัพก่อน เอาเวลสัก35อัพนี้ด้วย20พอ โอเค อะไรอีก อันนี้ก็มาแล้วครับ อย่าลืมไปสำรวจกันนะ คนดูได้ของ ค่อนข้างดี แล้ววันนี้ทุกคน ขอบคุณโดเนทจากคุณกัน 30 บาท เดี๋ยวผมจะขึ้น เป็นชื่อคุณกันแล้วก็เขียนว่าโดเนททั้งหมดที่โดมานะครับ ไว้สักที่บนจอนี้นะ ขอบคุณมากนะครับ คุณกัน ขอบคุณที่สนับสนุนผมนะครับ ก็ ได้มีกำลังใจเล่นต่อเว้ย ก็ขอบคุณคนดูที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะ ตอนนี้กี่ซับแล้วคนดู ผมก็ไม่ได้เช็คไง ถึง650ยัง เดี๋ยวเราจะไป700ซับด้วยกันนะครับ พลังงานหมดแล้วเหรอ โอเคผมซื้อหมดแล้ว โอเคก็มาพูดถึงกระป๋องเนี่ยครับ ผมซื้อไป92ครั้งครับช็อกโกแลตแล้วก็กระป๋อง2ครั้งนะครับ ตั๋วม่วงกดอีก7ใบไป เพชรเหลือเยอะ25เหลืออีก15ใบ เดี๋ยวก็ไปลงท้าสู้บอส อ๋อนี่ไงผมไปสุ่มวันนี้ได้มานี่ครับ เพชร188ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมอยากได้พวกเนี้ย ไอ้กล่องตัว คือจะเอามาอัพดาวให้ดวงเนตรอะคนดู อันนี้ผมดองไว้ในคลังนะ มันจะหายปะไม่หายหรอก รับมา อะไรอะ อ๋อ นี่ไง FC ของมึงครับ ก็คือวันนี้มีโค้ด ลับ3โค้ดนะครับ จากคุณกันกับน้อง แล้วก็ น้องไหนนะ น้องนัมเบอร์ ไม่ใช่น้องนัมเบอร์ใครเอ่ย คือผมจำได้อยู่แต่ผมแค่ลืมชื่อไง น้องนิวบี้นี่ เอ้ยไม่ใช่เหรอวะ นี่น้องจอห์นรีเบิร์ต เขาไปหาโค้ดลับมาได้ครับเดาได้เฉย คือต้องตบมือให้น้องคนนี้นะคนดู มันมีตั๋วม่วงแจก1ใบนะครับโอ้ของดีมาก เดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ25 OPM 55เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใต้เมนนะ 8888 OPM 25แล้วก็ อันนี้ครับ แล้วก็คุณกันนะ คุณกันเขาก็ส่งมาเหมือนกันโค้ดอันนี้ ขอบคุณมากครับได้ตั๋วอาวุธ1ใบนะครับ นี่ครับนี่ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใต้เมนนะคนดู วันนี้ผมจบที่เวล น่าจะ43นะครับ43คืออีกไม่กี่วันแล้วคนดูที่มันจะหมดแล้วนะอันเนี้ย อีก4วันกับ19ชั่วโมง ยังไงก็ทันนะครับเวล50นะคนดู อย่าลืมไปจัดกันได้นะครับ ไปคำนวณกันดีๆ แล้วก็มาสุ่มกัน ขอสายแป๊บ เปลี่ยนสายก่อน เอาเป็นสาย8แล้วกันนะครับ สาย8ขออนุญาตแย่งดวงคนดูนะ ใครอยู่สาย8ก็ เกลือๆหน่อยนะ เพราะพี่เสกมาแล้ว ปราบสีทองไป สีทองไป คือตอนนี้ผม ไม่ค่อยได้คาดหวังตัวละครเท่าไหร่เพราะว่า เรามีตัวละครที่แบบ โอเคแล้วอะเราพอใจในสิ่งที่เรามีแล้ว คือถ้าเกิดจะคาดหวังจริงๆก็อยากได้ดวงเนตรนะครับ มาอัพดาวนะจริงๆผมชอบจริงๆนะนี่ หรือไม่ก็ถ้าเกมใจดีนะครับ ทัดล่างสอง ยังทันนะ แล้วไม่ก็วัดด็อกแมนนะครับเพิ่มเลือดได้นะครับผมชอบเหมือนกัน ป้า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  โอ้ย วันที่5ขออนุญาต ได้สีทองเอ้ยเฮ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 ้ย เอเดอากี่อันเมื่อกี้คนดูไข่แฝดปะ โอ้ ผมมีแล้วดิตัวเนี้ยไม่ได้เล่นด้วยอ่ะ อีกตัวหนึ่งตัวอะไรคนดูผมรหัสนี้ดวงดีดวงดีเกินเฮ้ย โอ้ โอเคอย่างน้อยก็เป็นตัวละครใหม่ ก็ยังดีคนดู ก็2ทองอะครับ2ทองเว้ย แล้วก็เดินทางมาที่กี่ใบแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอเล่นนี้ก่อนอย่าลืมมาเคลียร์นะคนดูได้ของดีอยู่นะ ไม่รู้ว่าได้อะไรเหมือนกันพูดว่าดีไปก่อน เดินสำรวจไป โอเคอัญเชิญทั่วไปได้แล้วครับ ไปพบโกนี่ไงได้เงินเนี่ย ไม่ต่ำกว่าแสน 30,000 5,000 แล้วก็ผมไปลงกระป๋องม่วงประมาณ200กับ300นะครับ ของม่วงได้0ชิ้นนะครับส่วนใหญ่ได้แต่ของฟ้านะ ของม่วงได้ที่เขาแจกมา เฮ้ย เฮ้ย เอามาแล้วมาแล้ว เกม เล็กน้อยเล็กน้อยสงสัยคนรีดีเยอะ <laughs> รับมาก่อนโอเค เดี๋ยวขอผมไปลงนี่ก่อน ท้ายคลิปมีสู้กับคนดูเหมือนเดิมนะครับ ก็ใครที่อยากโดนผมตบนะครับรอเลยคลิปนี้ เดี๋ยวพี่เสกจัดให้ร้อง โอ้โหปาดมาแค่นี้นึกว่าน้ำจิ้มครับ ไปตรงนี้สั่งสอนให้ทุกคนรู้ทีว่าเราอะสุดยอดแค่ไหน ไปครับ ตบหน้าไป หมัดโกคิสึแรงนะตัวเนี้ยผมอัพแรงอยู่นะโอ้ไม่แรงเท่าไหร่ ดูครับอสรพิษจู่โจม 100,000 ดูถ้ามี6ตัว200,000น่ะ แล้วอึดด้วยนะบอกให้มีดูดเลือดด้วย ไม่ใช่ธรรมดานะครับคนดู อะไรต่อนะลืม โอเคมานี้ ผมขอทะเลลึกนะครับผมไม่อยากเล่นใต้ดินแต่ถามว่าเก่งไหมก็เก่งแต่ว่า ขอทะเลลึกเถอะนะ พรุ่งนี้ผมขอทะเลลึกอะ10 ใบอะ ได้ไหมอะคนดู พรุ่งนี้ผมขอทะเลลึกนะ ถ้ามาใต้ดินซ้ำอะโอ้โห ช็อกอะ เผลอๆไม่ออกเนี่ยพรุ่งนี้ ก็มาสู่ช่วงท้ายคลิปกันนะครับคนดู ก็ เรามีอะไรให้ทำไหม ผมจัดไป5 ครั้งละไม่มี ก่อนไปสู้คนดูขออนุญาตอัพตัวก่อนนะ จัดให้แมมๆเลยครับ จริงๆผมไม่อยากอัพสีฟ้าอะไรนะมันไม่ค่อยได้ใช้นานอะเดี๋ยวมันต้องรีแล้วอะไม่อัพแล้วกันนะ มาคนแรกเริ่มด้วยใครดีโอ้โห FC เยอะมาก FC ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มันมีคนทักมาอยากโดนตีอยู่นะเดี๋ยวผมจะหาก่อนนะคนดู โอเค โอเคคุณกันไว้ท้ายสุดเหมือนเดิม ลาดบอสต้องไว้ท้ายสุดนะครับอยากโดนตีครับได้อันนี้ตีไปแล้ว คลิปหน้าตีผมหน่อยโอเคไปคุณ GTR คนแรก ผมเปิดแอนิเมชันหรือยัง อู้เขาเร็วกว่าผมนะ แล้วเขาร้องเพลงบรรลัยกันครับ ร้องไม่เพราะเลยแบบช้าไงเขาดูมันสตันอะ แบบเคลื่อนไหวช้าไงครับ เราเล่นเราเล่นโอ้โห อุ้ยโดนเนตผมมาตายเอ้า เอาตัวแบกตาย เฮ้ยน้องเกินไปเอามาจากไหนเนี่ย โอ้น้องเกินไป หมัดโกเคสึ เฮ้ยน้องดวงเนตพี่ยังไม่ได้โชว์เลยนะครับ โอ้ดวงเนตแตกโอ้ยเวิร์ดจากคนเป็น100,000 คิงเอนจินครับ damage เท่าไหร่โอ้โหเท่าไหร่วะน่ะ 20,000 ปะ โอ้ยยุง โอ้คนดูโดนยุงฆ่า พี่เสกว่า เดี๋ยว GTR เองรอพี่เสกแป๊บพี่ไม่ยอมอะ ดวงนี้พี่เสกจะไม่ได้เฉิดฉายไม่ได้นะน้อง อันนี้ยืนตรงกลางนี้โคตรเท่ มาใหม่ดิ เอ็งมาใหม่กับพี่ดิ พี่ต่อให้เปิดก่อนเลยน้องชาย คือดวงเนตรพี่เนี่ยตีทะลุโล่ปู่บอมนะครับ เดี๋ยววันนี้ สู้กับคนดูที่มีปู่บอมโชว์ด้วย หาว่าโมเดี๋ยวรอดูเลย ระเบิดปืนจักรกลมาเท่าไหร่โอ้350,000เออมันแรงกว่าเมื่อกี้เปล่าวะ คนดูมันแรงกว่าเมื่อกี้หรือเปล่าครับ อันดูเลือดดวงเนตรผม จะตายละเอาออกมันได้ฮิวจาก หน้ากากหวานแล้วก็ฮิวจากตัวเองด้วย สำหรับพี่จู่โจม 260,000ล่วงไปหนึ่งโอ้โหแล้วเรียบร้อยหน้ากากหวานโดนสตันอย่างนี้ โอกาสชนะแทบ 0% แล้วเปิดปืนจากกลมา 73,000ล่วงไปอีก2แล้วหน้ากากหวานขออนุญาตไล่ลำนะครับ ไปสตันยุงไปอีกทีดิลงเนตรลูกรักสตันยุงไปดิไอ้นี่ไม่อันตราย 87,000 โอ้โหหน้ากากหวานถึงกับลงไปดาวครับผม ระเบิดปืนจักรกล 17,000 เบามาก อ้าวแล้วปาดเจนอตคุง อย่างนี้ก็หวานดีครับอุ้ย โอ้เบาครับเบาเบาดวงนี้ผมยืนสบาย นี่ไงเหลือครึ่งนึงเลือดอุ้ยโอ้ยอะไรน้อง เอ้ย โอ้โห มันไล่โจมตี ฝากไว้ก่อน ไม่ได้ละฝากไว้ก่อนเถอะนะ กระสอบทรายตีผมหน่อยครับอยากออกคลิปจัดไป โมมาเยอะว่าดวงนี้ผมเก่งไงสุดท้ายไงอันนี้ปู่บอมรอดูเลยคนดู พี่เสกไม่ได้โมว่าดวงนี้พี่ตึงจริง แต่เจอไอ้ยุงเมื่อกี้มันเก่งเกินอะ เอ้ยโอ้โหขนาดผมบัฟความเร็วนะ ต่อยมา200,000ครับล่วงไปหนึ่งครับแล้วอสรพิษจู่โจม 280,000ล่วงมาอีกหนึ่งแล้วหมัดโกคิสึต่อเนื่องครับ damage ที่ 94,000 แล้วเขาระเบิดปืนจากกลมา 76,000เหรอครับเบาเกินเออฮะ หน้ากากหวานผมไปไหนวะน่ะ มันตายเร็วยังวะ อุ้ยแล้วผมโดนกินโอ้ตาย สวยละคนดู โคตรสวย อุ้ยอุตส่าห์อัพมาขนาดนี้แล้วคนดูเฮ้ย จะตายแล้ว อย่า อุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้ ดวงนี้แตก โอ้น้อง โอ้กระสอบทราย วันนี้กะจะมาตบคนดู โดนคนดูตบเว้ย สองคนติด โอ้ปวดหัว KFC ขอบคุณครับดีครับบริการใหม่สวัสดีครับ ดีครับคุณฮิปโปขออนุญาตลองของดวงผมแบบเบิ่มๆคือลือ มันจะแน่ใช่เหรอครับ มันจะใช่เหรอครับน้องชายแค่เปิดมาหน้ากากเหมือนพี่ก็เปิดก่อนแล้วนะ แล้วหน้ากากหวานร้องเพลงบรรลัยกันมาคนที่3ผมขอชนะเถอะเวล40เท่าไหร่ไม่รู้ ตบมา2ที แล้วร้องเพลงต่อขออนุญาตเปิดก่อนนะครับโอ้ยมีคนได้ซอมบี้แมนโอ้อยากได้เว้ย แล้วตบจีนอไปอีก2ทีแล้วผมอสรพิษจู่โจม damage 300,000 up 260,000เรา stun ไปครับหน้ากากหวานแล้วหมัดโกเคสึมาไม่ต่ำกว่า10,000เรียบร้อย100,000แล้วเขาต่อด้วยหมัดโกเคสึ200,000เลยเหรอ ระเบิดปืนจากกลมาต่อครับ ดวงเนตรลด damage ฮีโร่ลง 25% นะครับ170,000แล้วล่วงไป2แล้วระเบิดปืนจักรกลของฝั่งพี่เสกฮิปโปมาต่อ 39,000โคตรต่างกันเลย นั่นมันต่างกันอย่างงี้วะ แล้วระเบิดปืนจักรกลพิเศษได้ยิงต่อ damage ที่ 330,000นะครับ โอ้แล้วเขาเปิดใส่ผมอีก ตายเพราะดวงเนตร เดี๋ยวเพิ่งตายดวงเนตรโอเค ดวงเนตรเกือบตายอสรพิษจู่โจม แล้วคนที่3ขออนุญาตชนะนะครับน้องชายคือแบบ น้องเวลอะไรเวล46โอ้โหน้องชายพี่เวล42เองครับพลัง440,000อ่ะ พี่120,000อ่ะก็ เบิ่มคือลือไปเลยนะครับผม อย่างน้อยตอนที่3ก็ชนะเว้ยคนดูเว้ย มีใครให้ผมตีอีกไหม ใครที่ยังไม่โดนตีแล้วผมไม่ได้ตีนะครับก็ทักมาอีกได้นะคนดู FC ของผมครับ เอ้าผมไปกดตีเหรอเมื่อกี้ อ่ะขออนุญาตอีกคนนึงแล้วกันนะคุณอาไฟ ไปบทเพลงมันรายการครับ ในฐานะที่เป็น FC ใหม่ก็ขออนุญาต ให้รู้ว่าพี่เสกฮิปโปเนี่ยมันตึงแค่ไหนนะครับสรพิษจู่โจมไปเรียบร้อยครับ 340,000ลงไปดาวไป4คนแล้วหมัดโกคิซึต่อเนื่อง ฟินิกแมนมันก็แค่กระสอบทรายน้องชาย ระเบิดปืนจากกล โอ้โห 240,000แล้วพี่ไม่ตายสักตัวน้องชายแล้วพี่ขอยิงต่อเนื่อง 140,000นะครับโอ้โห มันไปต่างกันจังวะ แล้วฟินิกแมนเขาฟื้นมาลูกหงลูกไฟใส่ผมนะครับ ใส่แถวหลัง damage 65,000ล่วงไป2แล้วขออนุญาตร้องเพลงบรรลัยกัน ลุงเนตจัดการให้พี่มาหน่อยจัดการให้พ่อหน่อยลุงเนต ไป ปิดฉากด้วยอสรพิษจู่โจม โคตรแรง ก็ตามนั้นก็ดู ก็ไม่อยากพูดเยอะมา ลาดบอสที่แท้จริง ผมไม่พูดแล้วกันนะ ครั้งให้ภาพมันบรรยายนะครับการต่อสู้ครั้งนี้ ให้ภาพมันบรรยายผมไม่อยากพูดเยอะ ตามนั้นคือจบ แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ตายในฉี่ดึงนะคนดู ถือว่าเรา พัฒนาขึ้น ระดับหนึ่ง ก็นั่นแหละ คนดูได้ลูกแก้วกันหรือยังครับ ก็ถึงแม้ไม่ได้ราชาไทยลึกๆก็ได้ ราชาใต้ดินมันก็ถูไถ่ๆไป อารมณ์เหมือนทะเลลึกเกรด S S S ราชาทะเลใต้ดินมันก็ S อะ ประมาณนั้น เพราะทะเลลึกมันผ่านด่านก็ดี PVP ก็ดีครับ แต่ใต้ดินก็ไม่แย่หรอกต้นเกมมันก็ไม่แย่ครับใต้ดิน ถ้าพรุ่งนี้ผมไม่ได้10ใบนะครับ ไม่ได้ทะเลลึกก็เล่นต่อนะครับเพราะว่าเราได้ใต้ดินมานะครับก็ถือว่ามีอะไรให้เล่นอยู่ นะครับไม่ต้องตกใจไปนะครับพรุ่งนี้ไม่ต้องลุ้นแทนว่าพี่เสกจะบิดไหมพี่เสกจะนู่นไหมจะนั่นไหมไม่มีบิด ต่อให้พรุ่งนี้เกลือก็ไม่มีบิดครับ ก็นั่นแหละ โลที่35นะครับต่อไป ทะเลลึกถ้าเกิดเองรักพ่อนะมาหาพ่อหน่อย เดี๋ยวจะให้ขึ้นเป็นเบอร์1แทนดวงเนตรเลย ก็นั่นแหละคนดู สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปแล้วครับคนดู เจอกันใหม่พรุ่งนี้ ขอให้ทุกคนไม่เกินนะพรุ่งนี้ใครที่กดไลค์กดติดตามคลิปนี้พรุ่งนี้เองจะได้ของที่สมหวัง ใครที่ไม่กด ก็ไม่เป็นไรแต่ใครที่กดพิเศษขออวยพรให้เองได้ของที่สมหวัง ล็อกอะไรได้อย่างนั้น แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย